ทักทายสวัสดีกันยามเช้าค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่จะต้องไปทำงานอีกแล้วนะคะ ใส่รองเท้าผิดข้างแล้วต้องใส่รองเท้า safety นะคะ ใส่มองมองมองเพลินนะคะ เช้านี้ก็พอมาถึงรถก็นี่เลยนะคะ เตรียมของนะคะ ขึ้นไว้บนรถนะคะ เตรียมน้ำคงน้ำแข็งนะคะ ไว้กินในช่วงเช้า ก็เอาน้ำแข็งมาจากบริษัทเหมือนเดิมค่ะ เช้านี้ก็เอาก้อนไม่ใหญ่นะคะ นี่เลยจัดไว้กินกันตอนกลางวันนะคะ แดดก็จะร้อนๆอีกแล้วนะคะ นี่เลยเช้านี้ก็ว่างๆนะคะ แฟนเขาก็เอาอ่าจระบีมาอัดนะคะ เนื่องด้วยที่แบบว่าไม่ได้อัดมานานแล้วนะคะ กลัวมันตันนะคะ กลัวมันจะเสียหัวนะคะ กลัวจะได้ต้องมาทำใหม่หรือใหม่ อุปกรณ์มันแพงนะคะ ก็นี่เลยช่างประจำตัวนะคะ ก็จะลงมือทำให้เลยแบบนี้นะคะ เอ็นดู เอ็นดูค่ะ ก็จะทำให้แบบนี้ทุกครั้งนะคะ นี่เลยตอนเช้าบรรยากาศดีดีค่ะ ครึ้มๆแดดๆนะ บรรยากาศดีจัดนะคะ ก็ได้เวลาออกไปทำงานนะคะ คันแรกก็จะออกไปเลย คันนี้เลย ตัวแรงนะคะ ได้เวลาออกไปลุยงานกัน ส่วนเบนก็จะรองานเหมือนเดิมค่ะ แต่คันนี้ก็จะไปก่อนนะคะ ไปลุยงานกันก่อน ก็ปล่อยให้พี่เขาไปทำงานกันก่อนค่ะ เราก็รอนะคะ รองานว่าจะได้ไปไหนนะคะ ก็คงจะวิ่งอยู่ในไซต์นี่แหละค่ะ ไม่ได้ไปไหนไกลหรอกค่ะทุกคน ไม่ได้ออกถนนใหญ่นะคะ เพราะทำงานอยู่ตรงนี้ก็อยู่ในไซต์อย่างเดียวก็ถนนก็อย่างที่เห็นค่ะ นี่แหละบรรยากาศถนนนะคะ พอฝนตกก็อย่างที่เห็นค่ะน้ำขังนะคะ ถนนก็จะเละนะคะ ส่วนก่อนที่จะลุยงานนะคะ พอเบนขึ้นมาบนรถนะ เบนก็จะนี่เลย ชงกาแฟกันตอนเช้านะคะ อร่อยอร่อยนะคะ กินร้อนๆสดชื่นนะคะ ตาสว่างนะคะ แต่กินมากๆไปก็ไม่ตาสว่างแล้วค่ะ คงจะนอนหลับแล้วนะคะ กินกาแฟ <laughs> เป็นไหมคะ บางคนอาจจะกินกาแฟแล้วง่วงนอนมีนะคะ มีเยอะแยะเลย โดยเฉพาะคนขับรถนี่แหละ กินอิ่มไม่ได้นะคะ หนังท้องตึง หนังตาหย่อนนะคะ มันเป็นเรื่องปกติของคนทำงานอาชีพขับรถนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย แต่เช้าๆนี้กินร้อนๆก็ดีหน่อยค่ะ เพราะว่าบางทีเบ้นกินกาแฟนะ บางทีมื้อเช้า บางทีเบ้นก็นู่นแหละ สิบโมง สิบเอ็ดโมง บางทีก็เที่ยงเลยนะคะ ทีเดียวนะคะ เช้านี้ก็สดชื่นค่ะ ได้กินกาแฟร้อนๆ หลังจากนั้นเบ้นก็จะมาขึ้นงานนะคะ อันนี้ก็คือเดินหน้าเข้ามาในซอยนะคะ แต่จะจะถอยไปด้านข้างกันนะคะ ซอยตรงที่มองเห็นด้านขวา ขวามือของเบนนะ เพราะว่าวันนี้เบนจะถอยแทงขวาอีกเหมือนเดิมนะ ขึ้นซอยเดิมอะไรเดิมๆหมดนะคะ ไม่ใช่ว่าเอาคลิปเก่ามาพูดเอามาดูนะคะ ทุกคนก็คือนี่มันเป็นคลิปใหม่วันต่อวันอยู่แล้วที่เบนถ่ายไว้นะคะ ก็นี่เลยถอยมุมขวาง่ายๆ แทงขวายาวๆนะคะ ถอยแบบเป็นตัว ยู เลยละกันวันนี้ถอยแบบเป็นตัว ยู นะคะ ก็จะพยายามดูหัวดูหางนะคะ ให้องศาพอดี เพราะว่า Benz ขับรถ Benz จะรู้ว่าองศามันได้อยู่ประมาณเท่าไหร่ หัวมันจะเหวี่ยงไปที่หน้ากว้างเท่าไหร่อะไรอย่างนี้เราจะรู้หลักนะคะ เพราะว่าเราถอยประจำค่ะ ทุกวันนี้จะบอกว่าทำงานอยู่ที่นี่นะคะ ถอยนี่เป็นอันดับหนึ่ง เป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ <laughs> พูดเร็วเกินนะคะ ถอยคือเป็นอันดับหนึ่งนะคะ เวลาเราไปขึ้นงาน มีทั้งถอยแทงขวาแทงซ้าย แต่โดยส่วนมากที่อยู่หน้างาน เราจะถอยแทงซ้ายกันทั้งทุกซอยค่ะ เพราะว่าเราเดินหน้าไปแล้วเราไม่ได้เลี้ยวหันหน้าเข้าไปในซอยนะคะ ส่วนมากแล้ว Benz จะแทงซ้าย Benz จะคล่องกว่าบางที แทงขวานานๆทีได้แทงก็หลงเหลี่ยมเหมือนกันนะคะ มันก็ไม่ใช่ว่าจะอ่าชินอะไรขนาดนั้นนะคะ บางทีเราแทงซ้ายบ่อยๆ เราลืมมุมขวาค่ะ บางทีเราถอยนะคะ คือไอตัวรถของ Benz นี่มันอ่าเป็นเพลาเดียวใช่ไหมคะ มันสามารถยกล้อขึ้นขับเป็นเหมือนหกล้อได้ ก็คือว่าถอยได้แบบอ่าสบายๆ เวลา Benz ยกเพลา แต่พอเวลา Benz ลงสองเพลาปุ๊บบางที Benz ก็หนีเหลี่ยมเหมือนกันนะคะ การขับรถมันก็มีทุกอย่างค่ะ มีให้เราศึกษาค้นคว้าอะไรหลายๆอย่าง มันต้องมาลองนะคะทุกคน ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะต้องมาลองนะ การที่เราแบบว่าได้ทำงานแบบนี้บางทีมันก็สนุกดีค่ะ มันแต่ก็อยู่ที่ความชอบของคนเรานะคะ คนเรามันชอบอะไรที่ไม่เหมือนใคร คนเราชอบอะไรทำอะไรที่แบบว่าตัวเองรักตัวเองชอบมันถึงจะทำได้อย่างภาคภูมิใจแล้วก็ทำแบบมีความสุขนะคะ มันก็เหมือน Benz ทุกวันนี้ทำงานได้อย่างมีความสุข ถึงแม้จะมีห่วงอะไรบางอย่าง Benz ก็ต้องมีการปล่อยวางบ้าง แต่เราก็ถามว่ามันห่วงไหม มันก็ห่วงนะคะ แต่ว่าทำไงได้นะคะ เราลุยมาในอาชีพแบบนี้แล้วเราก็ต้องลุยกันต่อ ในเมื่อมาถึงขนาดนี้เราก็ต้องเดินหน้าต่อใช่ไหมคะ สู้ๆค่ะ สู้ๆกันในทุกๆวันนะคะ บรรยากาศก็สดใสค่ะ นี่เลย ร้อนแต่เช้านะคะ สดใสแบบร้อนแต่เช้านะคะ วันนี้ก็ขึ้นงานกันหลายคัน แทบจะขึ้นกันเกือบทุกคันนะคะ วันนี้โชคดีหน่อยได้ออกงานกันแต่เช้า ก็วันนี้ก็คงจะอยู่ในแถวๆนี้แหละค่ะ อยู่ระหว่างซอยนี้กับซอยนั้นไปเรื่อยๆนะคะ อยู่ในไซต์นี่แหละไม่ได้ไปไหนไกลนะคะ พอถึงเวลาพักเที่ยงก็จะไปกินข้าวทีนี้ สู้ๆกันไปค่ะทุกคน